สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเดย์ ชำนินะครับ วันนี้ผมก็ไปเดินตลาดพระมาอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูผลงานนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่ผมลงให้ดูคือถ้าท่านใดมีนะครับ ผมยินดีรับเช่าหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่องค์แรกนะครับแจกวิชาเลยนะครับ อันนี้เป็นพระผงนะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ เป็นพระผงเล็บมือนะครับ พิมพ์เล็บมือนะครับนี่อันนี้เป็นรุ่น2นะครับ <coughs> แบบนี้รุ่น2นะครับ รุ่น2ก็ฟอร์มก็จะประมาณนี้นะครับ แบบนี้เป็นเนื้อเทานะครับ นี่จดจำเนื้อหานะครับ เนื้อหาจดจำพิมพ์ไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่แบบนี้เนื้อเทานะครับ วันนี้ก็จะได้มา2องค์นะครับ อันนี้เนื้อเหลืองนะครับ เนื้อเหลืองกับเนื้อเทานะครับ คล้ายๆกันนะครับนี่แบบนี้คำนวณซื้อนะครับ ท่านใดมีนะครับ เนื้อเหลืองนะครับ ซื้ออยู่ประมาณ 2,000 นะครับ แต่เนื้อเทาซื้ออยู่ประมาณ 3,000 นะครับ ถ้าท่านใดมีนะครับ ยินดีนะครับ ต่อไปนะครับ เหมือนเดิมครับ พระลึกลับอีกแล้วครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์นี้นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายคนยังไม่รู้จักนะครับ ปู่ทวดนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่กรรมการนะครับ หลวงปู่ทวดวัดม่วงนะครับ ท่านใดมีแบบนี้นะครับจดจำนะครับโอ้โหหิ่งมาก ซอกลึกๆนะครับ ดูซอกแขนนี่แบบนี้นะครับ ท่านใดมีนะครับ สตาร์ทที่ 3-4,000 นะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทานะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยมให้ดูหลังครับ มีสลาตัวเดียวครับ แต่อยู่ด้านบนนะครับ แบบนี้สตาร์ทให้เหรียญละ1,000นะครับ นี้พ่อแดงเป็นพระหลักร้อยนะครับ พระย่อยๆนะครับ อาจจะไม่ได้หลักมากนะครับ นี่พ่อแดงทุ่งคอกนะครับ แบบนี้ก็ 300-400นะครับ 500นะครับ สวยมากๆ ต่อไปเป็นเหรียญครูบาผาผ่านะครับครูบาผาผ่านะครับ นี่ท่านใดมีแบบนี้ก็เหรียญละ 700-800นะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปุยนะครับ วัดหนองสระนะครับ จังหวัดอุทัยเป็นพระย่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าบ้านพี่ๆมีแน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ก็ 700-800นะครับ อาจจะเป็นพระไม่แพงมากนะครับ แต่ซื้อง่ายขายคล่องครับ นี่เป็นพระลึกลับนะครับ นี่ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อพระพุทธในซุ้มนะครับ นี่ แบบนี้เป็นหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะครับ แบบนี้ก็หลักร้อยนะครับ400-500นะครับ อันนี้เป็น พระเจ้าใหญ่วัดหงส์นะครับ รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกและเหรียญรุ่นสองนะครับ แบบนี้ก็ อย่างรูปหล่ออันนี้ก็ประมาณ 2,000 นะครับเหรียญก็เหรียญละ500นะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อพักนะครับ วัดโคกสูงนะครับนี่ซองเดิมบล็อกนิยมนะครับ แบบนี้ก็สตาร์ทรับซื้อครับซองเดิมสวยๆแบบนี้เหรียญละ1,500นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับด้านหลังก็ เป็นยันแบบนี้นะครับ ท่านใดมีนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ ID ไลน์ไว้นะครับและเบอร์โทรนะครับหรือทักเฟซผมมาก็ได้ครับ Facebook ผมชื่อเดย์ ชำนินะครับ เดย์ ชำนินะครับโอเคครับ